นั่นนะ
อุ้ยสี่ฟองแม่
เขาก็ตั้งนานแล้วไม่รู้เลย
เอาแม่บอกสามฟอง
สี่ก็เมื่อวานไงที่แม่ให้น้อง
เฮ้ยมันไข่สี่ฟองแล้วทุกคน
คอน ไปคอนห่วงเหรอ ดากอนดากอน
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Goatzii วันนี้เราจะมาอัปเดตไข่กันค่ะทุกคน
แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยว ร้อน เอาไป ชิม
หิวหิว
เดี๋ยวเราจะมาให้ดูทั้งสี่ฟอง คือแบบนี่เรารอมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วอะตั้งแต่ สิบหก พฤษภา ไข่ใบแรก สิบหก พฤษภา ไข่ใบสุดท้ายวันที่ ยี่สิบหก มั้ง ยี่สิบหก พฤษภา ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ถ้าลูกนกมันจะเกิดมันคงเกิดแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะไข่ทั้งสี่ฟอง แต่คือ เราส่องแล้วนะทุกคน มันไม่มีเชื้อนะทุกคนสรุป มันไม่มีเชื้อทั้งสี่ฟองเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนที่เราส่องเนี่ย เราก็เลยเอาออกมานะ นกจะได้ไม่ต้องฟักสงสารเนาะ มันจะเป็นแบบว่าออกแนวเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะทุกคน ทั้งสี่ฟองเลยอะ ไข่ดีมันจะมีเส้นเลือด เออสงสารนั้นเบคอนที่ต้องฟักนะทุกคน
เบคอน ไม่ ไม่ยอมเอาฟักดีเลยนะ
คือแบบฟักไม่ยอมออกมาเลยอะ
เขาป้อนข้าวทำไม
ถ้าแบบว่าไม่เรียกออกมาแบบกินอาหาร ชงอะก็คือไม่กินข้าวเลย
ต้องเอาป้อนในกล่อง
ดราก้อนมันก็ไปป้อนก็ไม่ได้จะเยอะอะไร <laughs> ไอ้ที่พงกหัวอยู่
ห้องเราต้องเอาใส่สลิงมาป้อนในกล่อง
เออ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะทุกคน สรุปคือไม่มีเชื้อ แต่ว่า
จะให้เห็นเลย
แต่ว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เห็นไปอ่านมาเขาบอกว่าอีกประมาณแบบสามเดือนมันก็จะไข่อีก ไม่รู้ว่าจะไข่อีกหรือเปล่านะทุกคน ก็ไม่มีอะไรแล้วสรุป อดมีลูกนกนะทุกคน นั่นแหละอดมีลูกนกนะทุกคน ไปดีกว่าวันนี้ บ๊ายบาย